ไปเลย
ดีค่ะ
ได้เงินหลายทาง
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยพระเจ้า ฝนกระตกเนาะมือนี้เนาะ
คนคนสูงคนเย็นมาก
ฝนตกอีหลี ได
You set up the microphone?
ได้ได้เลย เนี่ยค่ะ นางบี
You can give one to her.
ฮะนี่เด้ไหมนี่ที่เปิดให้ไอ้สติ๊กกับแม่นี่แหละ
ครับ
เอาไว้เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอออ่ะมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ยเข้ามาไวมากนะคะ หนึ่งวินาทีห้าร้อยคนแล้วค่ะ เอาพระเจ้าได้เป็นเกียรติเนาะแม่มาหา แม่มาเยี่ยมนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูไลฟ์สดเสร็จจะเราคุยกันจ้ะเอาอ้าย แจกไหมกัน
What is the page?
เผ็ดมันบ่แม่นอันนั้นไหนนี่จ้ะแม่
Huh? But you, you want to wow ครับ
เออนั่งบีกับว่าวอยู่ดีเด้เมื่อเจ้าค่ะตอนนี้อยู่กับคุณแม่นะคะ แม่ศิริพรอภัยพงษ์ขอเสียงปรบมือค่ะปรบมือมุดแฟนค่ะ
นาง
แฟนเพจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเฝ้า
สวัสดีนะคะ แฟนคลับของน้องบีกับไอสติ๊ก
จ้ะ
ไอสติ๊ก
ไอสติ๊กอยู่กับแม่ศิริพร
หนังสติ๊ก
มื้อนี้
เอออีหลีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้บ่ได้มาวันนี้บ่ได้มาซื่อๆสิว่ากินข้าวน้ำเนาะ
มากินเข่าวแม่นจ้ะ
ครับ
บ้านหลังใหญ่เกิน
เดี๋ยวบีเสียบไม้ เสียบไม้ก่อนนะจ๊ะ
แม่นบ่หลังใหญ่พอหรือยัง
แม่น ครับ
พอหรือยังบ้านประมาณนี้พอหรือยัง
บ้านบ้านไอ้สดิกหลังใหญ่ปะ
อ่าหลังใหญ่ไหม
ใหญ่ปะ
What is this? ยายครับ
บ้านใหญ่
แล้วบ้านนางบีหลังใหญ่ไหมลูก
ครับ
ครับครับเบิด
อ่าครับอย่างเดียว
ครับอย่างเดียว
บ้าน
ครับอย่างเดียว
ไอ้สติ๊ก
บ้านเสร็จแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เสร็จแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์
Yes, this the garden and a garage.
รอปลานำโชค
โอเค
ครับ
นำชัย
ยังยังยังมาทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แมนจ้ะแมน
โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่า ไปไกลแล้วเนาะ
You talk first.
ไอไอเว้าไอสติ๊กเว้าได้เลยไอสติ๊กเว้าได้เลยว่าเป็นหยัง
ไม่ก็ได้กินบักม่วง
ครับ
ฝรั่งกินฝรั่งแต่วันนี้ไม่กินฝรั่งกินบักซีดา
แซ่บบ่ บักซีดาบักซีดาชอบกินบัก
ชมพู่
โอ้ยเขาเขามาไว้เมื่อค่ะเจ้าค่ะสอง
ม่วง
นั่งนี่
พันกว่าคนแล้วเอานะคะมักซิดา
หมากซีดานี่อร่อยอ่ะ
แซ่บ
อืมอืม
เอา
อันนี้เป็นอีหยังนางบีบ่
ใส่เพจนังบีเด้อันนี้เพจเพจนังบี เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะได้กินข้าวกับแม่ด้วยนะคะพระเจ้าขาโอ้ยเป็นเกียรติแท้งค่ะที่แม่
อร่อย
มาเยี่ยมบ้านแล้วเราจะได้กินข้าวนำกัน
ทำทำอะไรให้กินล่ะ
เขาปุ่นแหละแม่
ข้าวปุ้น
จ้ะ
สติ๊กกินเป็นบ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ไอสติ๊กบ่กินไอสติ๊กมากินข้าว
ไอ้สติ๊กมากินข้าวเพิ่นกินกินแต่น้ำ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวหยัง
ข้าวเหนียว
สวย
ข้าวสวยด้วย
อ๋อกินได้ทั้งสองเขา
กิน
กินได้ทั้งสองเขาอ่ะแต่ว่า
แมน
ไม่น่ากินในเวลาอ่าหน้าหน้าท้องอย่าเขาหลอกเด้อคนไทยอย่าเขาหลอกง่าย
อีกแล้ว จ้า
แค่หน้าหน้าท้องมาปิดหน้า
แม่นางสวยคือเก่าเลยวาซันขอบคุณหลายๆค่ะ
ว่ามีโชค
แม่นางสวยมากค่ะมุเจ้าค่ะแม่ว่าเถ่า
สวย ก็ฉายาเขาสวยรวยโสด
เอ๊ะ อีหลีจ้ะ
สวยรวยโสดไง
อีหลีแมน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 
มีคนตั้งให้สวยรวยโสด
แมนแมน
เอาก็เลยว่าเอ้ยก็ซื้อดีแท้ว่ะ
มักคุณแม่ศิริพรโอ
ขอบคุณห้ลาย
ยพระเจ้า
ร่ำรวยแข็งแรงอ่ะ
ป๊าด โอ้แฟนคลับแม่เบิดสุคนเลยแม่นี้มือเจ้าขาเขาไม่แล้วกดแซวไปนะคะมือเจ้าขาเมื่อนี้น้องบีเป็นเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่แม่ได้ได้มาเยี่ยมบ้านนะคะ แม่มาอวยพรให้นางบีไอสติ๊กแล้วก็บีซีของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตะกี้นี่แม่นางบีก็ให้แม่ซิมชาเขียวแม่ป๊าดหอมเนาะแม่เนาะ
หอมอ่ะ
หอมมีฤทธิ์อ่ะ
เพราะว่าแม่นางมากินน้ำชาอยู่แล้วค่ะ
จ้าจ้า
มาปรุงแบบนี้มันก็แซ่บไปแนวหนึ่งนะคะแซ่บ
แม่
แซ่บอีหลีสั่งซื้อตลอดเด้อค่ะเสียเงินย้อนลูกหลายเลยเด้อ ทั้งแจกทั้งแถมกับลูกก็ได้
แม่ แม่เขาเขาจะว่าแม่นางมาใบหวยบ่
เอ้าคือว่าสั่น ใบหวยซ้าย หวยมันดวงใครดวงมันเนาะสติ๊กเนาะ มันบุญไผบุญมัน
เลขเลขเลขลอตเตอรี่
เลขเลขลอตเตอรี่
เลขอีหยัง
เลขยัง
ฮะ มึงหูจักหูจักก็ซื้อเองผู้เดียวใช่ไหม
แม่แม่มักเลขอีหยัง
อืมไม่ มักเลขแปด
for the next lottery
แม่แม่บอกแล้ว
ไม่มักเลขแปดมักเลขห้า
เป็ด เป็ดเป็ดฮะ
อันนี้แม่มักสนอกมักที่ซื้อ
ไอสติ๊กมักเลข
มัก เลข
ได้แล้วค่ะมันจะ
เลข
หกสิบเก้า
ขาดไป
เลขหกสิบเก้า
กับ
เลขอีหยังมึงอ่ะคือมักแต่เลข
หกสิบเก้าก็มัก
อืม
มักสวดเลขหกสิบเก้านั่น
เลขสี่เลขสี่ด้วย
วันนี้ เออ
เลขที่
นี่มีคนแอบ
ปักสติ๊กนะ
อีหยังคุณ
มองมีคนแอบฟังนะ
ไอสติ๊กชอบเลขเจนซี
เอ
โอ้
อ
ยเราสอบเลขจังสี่แล้วสิ
สี่เป็ด
มักคือกันอยู่เนาะ
หกเก้า
อ่า
สี่เออแม่บอกว่าแม่มักเลขแปดกับเลขห้า
เลขเป็ดกับเลขห้า
ไอสติ๊กมักเลขอย่างก็
สี่หกสิบเก้าด้วย
อืม
เป็ด
บ่แน่เด้เนาะสติแน่เด้
มักเลขเป็ดเจ็ดด้วย
เนาะ
บ่
เป็ด
มึง
เฮาเฮา
เจ็ด
กับสิมักสู้เลขหลายสิมามักเลขเจ็ดน้ำ
กูมัก
มักหนึ่งถึงสิบพุ่นบ่มักหนึ่งถึงสิบอ่า
บัดนี้ มากหลายจ้าแม่นางขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
เห็นบอกเอาเห็นเบื้องหน้าแม่ชัดๆแม่งามอีหลีเด้อค่ะพระเจ้าขาเบิ้งแม่งามจริง ๆนะคะ
มันยาม
งาม
ไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่ง
แม่บ่เฒ่า
คนจะจอยแห่งๆแต่งใดกับบ่งามเพราะฉะนั้นเรา
ไหว
แม่นยาม
ต้องให้ดูดีถ้าจะอยู่ในเดี๋ยวนี้ดารานักร้องใครก็เป็นได้เพราะอยู่ในนี้แล้ว แต่ก่อนถ้าไม่ใช่ดารานักร้องจะไม่ได้อยู่ในทีวีต้องคนสำคัญเท่านั้นแต่ทุกวันเนี้ยขอให้เรามีไอ้เนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เราเป็นดาราได้เลย เราเป็นนักร้องได้คือจับไมค์ก็เป็นนักร้องได้เลยทุกวันเนี้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะโลกมันเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตามโลก ถูกไหม เนี่ยเมตตาหวานใช่ไหม
ฉีกเส้น
เห็นบ่
เมตตาหวานที่ลูกเพราะว่าลูกเด้
แฮ ทุกคน have to do ดี have to look good
ลูกเพราะว่าลูกเด้อ่า
อืม
เออเข้าใจบ่
ความหมาย
ไอสติ๊กก็คือกัน
เข้าใจอยู่
อืม
ยาสิดาแต่เมียแม่บอกว่าแม่บอกว่าบ่ให้ไอสติ๊กเถียงเมียไม่ว่าจัง
อืม อย่า
and
ซี่
อย่าอย่าไปเถียงเมีย
มีมีอาดาไอสติ๊กโอเคบ่
รักเมียอย่า รักเมียอย่าเถียงเมีย ตีเลย เถียงเถียงด้วยเถียงด้วยความรักนะ
รัก รักเมียอย่าเถียงเมียให้ตีเลยว่าสันแม่ก็ได้
<coughs> เถียงด้วยความรักนะ
เมียเมียมักดา
อืม
ว่าอย่า
มักดา
ใช่
สิว่าเมียมักดามึงกับมักให้เทกูด่า
เอ๊ะ มึงมักด่ากู
<coughs> อืม
มึงด่าไอซิติก
โอ้ยน้องมือเจ้าเอา
อืม
แม่นาง
ค่ะ
มาพักผ่อนสิจ้า
อ๋อแม่นางจะมาถ่ายจะมาถ่ายรายการ
ทายรายการจ้าบัดนี้
ค่ะถ่ายรายการ
จ้าแบบ
เพชรสามร้อยวันที่ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้านะคะ
จ้า
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ
สวยจริงๆนะสัน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
แม่เลขแปดหาเขาบอกมามันอันแล้ว
เป็ดหา
เอา
ไอซิติกมักเล็กเป็ดด้วย
แม่นางไม่ได้บอกเลขแม่นางไม่ได้บอกหวยไม่ได้บอกเลขอันนี้มันอยู่ที่
แม่ชอบเลขนะครับ
โอ้
บุญไพมั่นบุญที่บุญไพมั่น
ย โอ้เจ้า
ใช่ไหมสติ๊ก
อืม
มันอยู่ที่เราจะจะผสมกันก็ได้นะ
แม่ แม่แค่แม่แค่เบาขึ้นมาหน่อยเดียวเลขอันเลยว่าสันอาร์ตเจ้า
อ่า อ๋อ อ๋อ บ่ได้นั่นเด้อลูกเด้อ
เจ้า แม่สวยค่ะว้ามีคนย่องแม่มือนี้นังบีบ่ได้ แต่งหน้าแบบว่าแม่มาถึงแบบว่าบีเปิด
When is the When is the lottery now?
เบิ่งเล็บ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 เหมือนเบิ่งเล็บเหมือนเบิ่งเล็บ
แบบแม่นจ้ะ
เห็น
เล็บ
สวย
เล็บไหม
สวย
เห็นเล็บไหม เล็บยาว
งาม
เล็บสีชมพูบ่
สีดอกบัว สีดอกบัวสีดอกบัว
สีเอียง สีดมบัว
สีบัวสีบัว
สีบัว
ดอกบัวตูมใน
คือสีชมพู
แม่น้ำ
คือสีชมพู
หืม
สวย
ว่าสัน
ออกชิงพิง
Pink.
อืม
Yes.
สีสวย
พิงโลตัส
Lotte?
เอ้าก็ดอกบัวเนาะก็เขาว่าโลตัสเนาะ
ดอกบัว
When is the lottery now? Is
โอ้ยสิถามเว้าพื้นซื้อเลขซื้อหวยจอสติ๊กบ่ได้รวยนั่นเด้ซุมือดิ
เออ เฮาหาอยู่หากินดีกว่า
แม่น
อันนั้นมันเป็นเลขโชคเลขลาภมันอยู่ที่ดวง
แม่นอันนั้นถือว่ามันเป็นรางวัลนิดๆหน่อยๆเนาะ
ดวงดวงของแต่มนุษย์แต่ละคน
เป็นรางวัลนิดๆหน่อยๆเนาะแม่เนาะ
มันดวงคนแต่ละคนว่าเขาทำบุญมาทางไหน บี บีกับสติ๊กนี่ทำบุญมาทางค้าขาย
จ้า
ทางนี้
จ้า
ถามว่าดีไหมล่ะที่เราค้าขายมาเนี่ย ถ้ามันดีเราก็ไม่ต้องไปดูอะไรเราก็ต้องค้าขายเราไป
ดีบอก แม่บอกว่า for for us we rich because we selling
มันดีแล้ว
Mm.
because we be the seller
อืม
we not be for the lottery
อื
Yes.
ม
เออฉะนั้นบ่ ต้องซื้อ
It's just สนุก
อืม
สนุกว่าสั่นซื้อลอตเตอรี่เพื่อความสนุกไอ้สติ๊กว่า
ก็ซื้อได้สองสามใบเนี่ยซื้อได้แล้วก็ซื้อซื้อให้ได้ฟัง
แม่ซื้อเล็กบ่นิดหน่อย
ลอตเตอรี่จะมากกว่า
Sometimes บ่
อืม
จ้ะ
ก็ถูกหลายรางวัลนะ หรือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ถูกแต่ได้เป็นรางวัลบุญแทนมันก็ดี แม่พูดตลอดนะ
มัมพูดมัมบอกว่าอันแม่แม่บอกว่า แม่ถือลอตเตอรี่ สูงอะ just only the the big lottery วัน
อ๋อโอเค
ยังบ่ทันได้ถือ
แต่ไม่ได้เยอะหรอก
แต่ว่าแม่ถือหลายใหญ่
สามใบบ้างห้าใบบ้างสิบใบบ้างสิบกว่าใบบ้างยี่สิบใบบ้างสามสิบใบบ้าง
สามสิบใบ
ก็แล้วแต่
thirty pieces
Alright.
ถือลอตเตอรี่
ไล่บ่
สองตัว
หลายแล้วเนาะมึงจะสิมาว่าหลายว่าหลายจังได
สองตัวบ้างสามตัวบ้างอะไรเงี้ยอืม
แม่ศิริพรงามจ้า สวยสวยมากๆค่ะคุณแม่วาสันน่ารักน่ารักทั้งสามคนเลย
งามตลอดเลย เขาชมเราว่า เขาชมเราว่าสวยว่างามคือคนที่ชอบเรา
แมน
อ่าสติต้องเข้าใจนะลูก
ไอ้สติ๊ก
เขาชมเราว่าสวยว่างามคือเขาชอบเราเป็นแฟนคลับเราจริงๆมาหลายปีเพราะแม่เป็นนักร้องมาสามสิบกว่าปี ก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะ
สามสิบปี
ถูกไหม
จ้ะ
อ่าถ้าเขาซื้อของสติ๊กกับนางบีเนี่ยก็คือเขาชอบเราเขาอุดหนุนให้เรา เราถูกตาเขาพูดถูกหูเขา เราไม่ไปด่าใคร
เขาผู้ใดด่าผู้ใด
ถ้าเราจะด่าเราด่าตัวเราเอง
โอเคบอ
อ่าถูกไหม
แม่บอกว่าบ่ต้องไปด่าไผเด้อแม่บอกจังซี่
อืม ใครจะว่ายังไงเราก็ไม่เป็นไปกับเขา ก็ถือว่าเขาให้พร
นั่นเห็นบอ
แล้วก็พลิกซะถูกไหม
โอเคบอ
ถ้าเขาด่าสติ๊กสติ๊กพูดเลยนะ ลูก
Say to me.
ขอบคุณครับที่ให้พร
If someone come to ด่า you you จะ say ขอบคุณครับ
ครับ
ถูกไหม
เออจะ say ขอบคุณ
เออ
โอ
ครับ
เราไม่
เค
เข้าใจบอ
ด่าตอบ คือเราไม่เป็นไปกับเขาเลยถูกไหม เราก็จะรอดพ้นในสิ่งที่ไม่ดี
แม่นางมาคนละมือกับแม่แพทแมนจ้ะ
มาบ่ถือมาบ่ถือกัน
มามาถือกันยังว่า
เพราะว่าบ่ได้นัดกันเนี่ยอ่า
แมนจ้ะแมนจ้ะ
วางคนละมือเรียกบ่เห็นกัน
วางคนละมือจ้ะวางคนละมือเนาะ
บัวผันโสทางโอทางโส มาก่อน
ตาหักทุกคนขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเจ้าค่ะวันนี้นางบีไอสติ๊กนะคะได้ได้ได้รับเกียรติจากจาก จากแม่คือแบบว่าปลื้มปลื้มแฮงค่ะเจ้าค่ะผู้ใดแน่บ่ฮู้จากศิริพรเบิดประเทศไทยนี่บ่มีค่ะบ่มีนะคะทุกคนรู้จัก
ผู้ใดแน่บ่จากซอยซอยผู้ใดแน่บ่จากศิริพร
หืม
ซอยเว้าตามแม่
ผู้ใดแน่บ่จากศิริพร
Sorry.
Say after me เออ say after
ครับครับครับ
ผู้ใดแน่
<coughs> ไม่ใช่ปอน
ผู้ใดแน่
เว้า talk like she do
อ้าว
เอาตาม
โอเค
ผู้ใดแน่
ผู้ใดแน่
บ่ฮู้จักศิริพร
บ่จากศิริพร
บัดหัวถึงหมอน
อิหยังอีก
บัดหัวถึงหมอน
บัก
บัดหัวถึงหมอน
บักตัวถึงหมอน
วันงานเทศกาลผ่านมา
โอ
อันนี้ก็ว่าสอย
้ วัดอี
วันงานเทศกาลผ่านมา
วัดนัด
วันงานวันงาน
ยัง วันงาน
วังนั้น
วันงาน
เออ
วังนาน
วันงาน
วังนาน วัง
งองูค่ะงองู
งอ วังวังงาง
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษาสัญญาว่าจะหักมันจุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม
เจ้า เจ้าค่ะน่ารักมากทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางบีกับไอ้สติ๊กด้วยเด้อ
จ้าจ้า
ทั้งแฟนคลับแม่นางด้วยนะคะสาธุขอให้ร่ำรวยและแข็งแรงเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก็ได้เหมือนเพื่อนไปกินข้าวเที่ยง
จ้า จ้า
เฮงเฮงเด้อสาธุค่ะร่ำรวยค่ะบ๊ายบาย
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนไปกินข้าวก่อนค่ะ